บายดี บายดี อยู่ดีมีแฮง ยามมื้อแลงตับตับ แล้วล่ะพี่น้อง บัดนี้ นี่คือแกงไข่ผำ ซื้อมื้อวานแกงมื้อนี้ ซื้อมื้อวานแกงมื้อนี้ จะเอาไปถวายเจ้าแม่ เจ้าแม่แห่งอำเภอภูเวียง เจ้าแม่เพิ่นอยากกินแกง เจ้าแม่เจ้าที่เจ้าทางตาแซ่บตัวละเนาะ จากระยะทางมันก็คล้ายเท่า แกงแบบ โอ้โห เขาบอกว่าบักไข่ผำนี่เป็นสมุนไพร ส่ำคลอโรฟิลล์พุ้นเด้ บ่แม่นธรรมดา มีประโยชน์ต่อสุขภาพ มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เจ้าแม่อยู่บ้านบ่ เจ้าแม่อยู่บ้านบ่ล่ะ อยู่บ้านบ่ แต่ละคนน่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ใช่ล่ะ โอ้ อยู่ตอนนี้ โอ้ โต โต โอ้ย ทำไร ทำไร ฮะ ป๊าด มาหน้าขาวเปิ้นเวินแท้บัดนี้แม่ ปะโท ปะโท โพด ใส่สบู่หยังเนี่ย
ใส่สบู่ใยบี้เลิฟนี่
สบู่หยัง สบู่หยัง มันคือหน้าขาวแท้
สบู่กินนั่นตื้อเด้อ
สบู่หยังเกาะ
สบู่พ่อใหญ่เลี้ยง
เอา สบู่หยัง เว้าดี
ๆ สบู่เจียงเลี้ยง
เออ เอา เอา เอา
เจียง
สบู่อะไร
สบู่เจียงเมียง ใส่สบู่เจียงเมียง
เออ โอ้ย จำชื่อสบู่ก็บ่ได้บัดเท่านั้น ปวดโพเนาะ
เจียงเมียง
เอาอันหมากไข่ผำมาส่งได้เนี่ย หมากไข่ผำ แกงฮ้อนๆ กินฮ้อนๆ มันค่อยแซ่บ
ใส่สบู่เจียงเมียง
กินฮ้อนๆ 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 ใส่สบู่เพิ่มพูน จำ
ใส่สบู่เพิ่มพูน เพิ่มนูน
เพิ่มหยัง เอาว่า
เพิ่มนูนผิวขาว
ว่าใหม่ ว่าใหม่ จั่งซั้นบ่ได้กิน บ่ได้กินหมากไข่ผำเด้ สบู่หยังเกาะ
สบู่เพิ่มพูน เพิ่มนูน ผิวขาว
สบู่เพิ่มพูน เพิ่มนูน ผิวขาว ถูใส่แน่ ฮะ <laughs> ถูใส่แน่
ถูตัว ถูหน้าตัวเนาะ
ถูตัว ถูหน้า แล้วก็ถูอะไรอีก
ถูอีปี้
<laughs> ถูอะไรนะ
ถูอีปี้
ฟังไม่ชัด
ถูอีปี้ แสบนะ
โอ้โห อีปินี่มันอะไร ฮะ มันเป็นภาษาใดนี่ คน แสดงว่าถูสองคนเนาะ แม่นบ่ ก้อนหนึ่งถูสองคน ถูหน้า ถูขา ถูแขน เอ๊ะ อีปินี่แม่นอีหยัง อีปินี่ ฮะ คนเกาหลี คนญี่ปุ่น
คนเกาหลี
คนเกาหลี โอ้
อีปี อีอา อีโรโมโต
โอ้
อายิโนโมโตะ
โอ้ ถูดีไหม
ถูดี
โอ้
สบู่เพิ่มพูน เพิ่มนูน ผิวขาว
ว่าชัดๆ เด้อ สบู่เพิ่มพูน
สบู่เพิ่มพูนเพิ่มนูน
เพิ่มนูน
ผิวขาว
ติ ข้อยย้านมันหลุยนะ บ่แม่น <laughs> โอ้ ข้อยฮ้อน ข้อยฮ้อน ข้อยฮ้อนแล้วเด้
ตั้งไว้แต่นี่
โอ้ ข้อยฮ้อนเลย อันนี้แม่ ข้อย มันฮ้อนมือเด้เดี๋ยวนี้
เนี่ย
ฮะ
ตั้งแต่
เออ ใช้มาได้เดือนหนึ่งแล้วเนาะ สบู่เนาะ สบู่เพิ่มพูน เพิ่มนูน ผิวขาว
สองก้อน
เบิดสองก้อน
สองก้อน สามก้อน
ใช้ทุกวัน ผิวสดใสคือเก่า เออ บ่แม่นใช้ตั้งแต่คนภาคอีสานบ้านเฮา เกาหลีก็ใช้แม่นบ่
เกาหลีก็ใช้
เออ อันอิโมโตะก็ใช้
อายิโนโมโตะก็ใช้
โอ้ แล้วก็
อายิโนโมโตะ
อีหยังอีก
ฮะ
อีหยังอีกก็ใช้อ่ะ
อีปี อีปี
ฮะ
อีปี
เออ
อีปีก็ใช้
เออ ขาวดีติ
ขาวดี
เออ ขาวดี โอ้ ข้อยฮ้อนก็ฮ้อน ข้อยจะไปไว้ให้เจ้าเด้อนี่ โอ้ย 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 ฮ้อนก่อน ฮ้อนก่อน โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อายิโนโมโตะ
เออ เออ อายิโนโมโตะเนาะ
อายิโนโมโตะ
โอ้ ฮ้อนมือ ฮ้อนมือนี่พี่น้อง เอาแกงเทา โอ้ บ่แม่นแกงเทา แกงหมักไข่ผำ <laughs> แกงหมักไข่ผำเมื่อวานสิเป็นลักษณะแบบนี้ครับ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ อร่อยอร่อยนะครับ อร่อยแซ่บๆ
อายิโนโมโตะ
อันมื้อนี้เจ้าของบ้านเพิ่นก็มาทำความสะอาด มาทำความสะอาด
อายิโนโมโตะ
ก็เลยแกงแล้วก็เลยมาส่งเพิ่นนี่แหละ ผู้เพิ่นอยากหมักไข่หำหมักไข่ผำนี่แหละเพิ่นว่า แล้วที่สำคัญเพิ่นก็ผู้ดีเฮ็ดเปิ้นเวินอยู่ ขาว ขาวใส ขาวใสแบบผิวขาวดำแดงเนาะ ผิวขาวดำแดง ผิวขาวดำแดง เบิ่งหน้าตาลาวคักๆ ก่อน เออ เนี่ย เออ ธรรมชาติเนาะ บ่ได้ทาแป้ง น้ำนี่คือน้ำบ่ทันอาบตอนนี้เนาะ น้ำบ่ทันอาบ คนผิวขาวดำแดง เออ ผิวขาวดำแดง ก็ถือว่าผิวสดใสดีนะครับ ใช้ดีเนาะ ใช้ดีแล้วบอกต่อเด้อ เออ
ใช้ดี
เออ ย้ำ ย้ำ ใช้กับใครบ้าง
ใช้ดี ใช้ โอ้ย หลายคน
หลายคน
อายิโนโมโตะก็ใช้
โอ้ อายิโนโมโตะ
อายิโนโมโตะ
เออ ผู้ใดอายิโนโมโตะอ่ะ
อายิโนโมโตะ โอ้
เออ
มันอยู่ไกล อายิโนโมโตะอะ
เออ
อายิโนโมโตะ
อ่ะ
อีปี อีปี
<laughs> ใช้ดีเลยติบังหัน
ใช้ดี อีปี อีปี
<laughs>
ใช้อีปี อีปี
เออ
อายิโนโมโตะ
เออ ใช้ดี ใช้ดี
ใช้ดี อีปี อีปี
บ่แม่นถูแต่หน้า บ่แม่นถูแต่ตา
บ่ ถูอีปี อีปี
ขาวดีติ
ขาวดี
เออ ขาวดี
ใช่ อีปี อีปี เยี่ยมเยี่ยม
เออ อันใดก็
ถูอีปี อายเนาะ อายเนาะตัว
เออ ใช้ดีแล้วบอกต่อเด้อ
ใช้ดีก็บอกต่อ
เออ ใช้ดีแล้วบอกต่อ ใช้ดีแล้วบอกต่อ
จ้ะ
เออ เอา
ให้โทรอีพี่ อีพี่ด้วยนะ
เออ อะไรนะ
ให้โทรอีพี่ อีพี่ด้วย
เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง
โทรอีพี่ อีพี่
เออ ให้พี่น้อง ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง บายดี บายดี ยามมื้อแลง
ตับ ตับ
อันใดก็
ตับ ตับ
บายดี บายดี อยู่ดีมีแฮง ยามมื้อแลง
ตับ ตับ
สวัสดีครับ